ตุ๊กแกตุ๊กแก <laughs> แมวมาคอยเฝ้าตุ๊กแกอยู่ ไอ้ตัวนี้มันแอบเข้าบ้าน มันแอบอยู่ใต้หลังคาเนี่ย แอบอยู่ใต้หลังคา มันเข้าไปได้ จากช่องนึงอะแอบเข้าไปในช่อง แล้วก็วิ่งอยู่ใต้หลังคา แล้วฉลาดมากเลยไม่ยอมร้องตุ๊กแกตุ๊กแก เราก็เลยไม่รู้ แล้วพอเห็นเมื่อวานนี้ มันเกาะอยู่ตรงหน้าต่าง <laughs> เกาะอยู่ตรงหน้าต่างแล้วก็ทำเสียงกึกกักกึกกักก็เลยเห็นตุ๊กแกถึงได้รู้ว่ามันแอบมาอยู่ในบ้าน เคยจับไปแล้วรอบนึงแล้วก็ กลับมาอีกนะ รอบแรกจับได้จะเอาไปปล่อยที่ทุ่งนา แม่ก็ใจดีเอาไปปล่อยข้างๆบ้าน สวนข้างบ้าน ที่เป็นบ้านร้างแต่ว่า เขาก็กลับมาคืนนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องตุ๊กแกเข้าบ้านนะคะ ถ้าจับได้ให้เอาไปปล่อยไกลๆนะ อย่าปล่อยใกล้บ้านเพราะว่า มันจะกลับมาอีกเนี่ย อย่างตัวเนี้ยเนี่ย เอาไปปล่อยแล้วรอบนึง แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ก็เลยจะต้องเอาไปปล่อยเองนะ ต้องไปปล่อยที่ ปล่อยในป่านะคะ จะไปปล่อยทางทุ่งนาแหละ กระท่อมปลายนา นะคะ เพราะว่าอันนี้มีปัญหาคือเขาอยู่บนฝ้าแล้วมันทำให้ เสียงดังตึงตังตึงตังแล้วขี้มันสกปรกด้วย นะคะ ก็เลยจะ ต้องไปปล่อยนา ดูด้วยนะเนี่ย ไอ้เหมียวจับดิ อ่ะ <laughs> กลัวไอ้นี่กลัว แมวกลัวตุ๊กแก แต่ชอบจับจิ้งจก อันนี้ก็ <laughs> ไม่มีสาระอะไรนะ เอามาให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าเผื่อใครที่ ไม่กล้าจับตุ๊กแกนะ กลัวตุ๊กแกนี่ก็กลัวเหมือนกันนะ ตอนจับก็กลัวนะ แต่ว่าก็ต้องจับอ่ะ เพราะว่าไม่ให้มันอยู่ในบ้าน มันอยู่นอกบ้านแต่มันอยู่ใต้หลังคา ยิ่งบนฝ้าเสียงดังกึงกังกึงกัง นะ เราก็กลัวด้วย นะคะ ดูนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูในตัว ประมาณนี้ ตุ๊กแก อ้าปากหวอเลย เมื่อคืนจับได้มันสะบัดหางทิ้งหางขาดไป ไอ้เหมียวกินไปละหาง ไปอยู่นานะ ไปอยู่นา ไปอยู่ทุ่งนานะ เมื่อกี้ป่ะ อย่ากัดเขานะเว้ย จะเลี้ยงกับแมวก็คงจะไม่ไหวอ่ะ เอาไปเถอะ ไปอยู่ทุ่งนาแล้วกันเนาะ ไปอยู่กระท่อมปลายนาแล้วกัน มันกลัวแมว แมวเดินวนเวียน แมวเดินวนเวียนอยู่ เหมียวจับดิเหมียว เหมียวจับดิอ่ะ เอาจับเลย กินหางเข้าไปแล้วเนี่ย มันกินหางเข้าไปด้วยนะ เอาจับเลยเอา เอาจับเลยเอา เอา เอาไหมเนี่ย เอาไปเลี้ยง มันจะกัดไหมล่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปเกี่ยวกับสัตว์อีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะ ก็ยังไม่ค่อยทำคลิปอะไรออกมาเท่าไหร่นะคะ ก็ พักไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกท้อกับการทำคลิปแล้วนะคะ ก็มีอะไรนิดหน่อยก็จะเอามาลงแบบ เรื่อยๆแบบนี้แล้วกันนะคะ อันนี้ก็สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีก่อนแล้ว <laughs> จะตบตุ๊กแก ให้จับตุ๊กแกแล้วไม่จับเลยนี่ เอาไป